นำมานั้นน้องแซมนะครับหมายเลขสิบนะครับ แซมแล้วก็ออสหมายเลขสิบเจ็ด มาดูกันนะครับว่าตอนนี้ ตอนนี้นะครับน้องกอล์ฟอันดับสองนะครับแต่ว่าต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะหลายรอบสนามเหลือเกินแซมยังนำหน้าอยู่หมายเลขสิบนะครับควบคาวาซากิ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับปีศูนย์เจ็ดมาด้วยแปดสามเจ็ดแล้วก็หมายเลขยี่สิบสองส่วนตั้นนั้นนักแข่งพ่อลูกอ่อนนะครับหมายเลขสิบห้า ดูอันดับที่สี่ นะโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยครับว่า พี่ยาวของเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะครับหมายเลข อ่านะครับดูกันต่อนะครับเพิ่งได้หนึ่งรอบสนามแซมยังนำอยู่ตามมาด้วยกอล์ฟกอล์ฟและตีดตีดที่ใช้คาวาซากิสองพันสิบนะครับหัวฉีด โอ้โหสาดแบงกันหน้าดูเลยครับดินทรายสาดเข้าเลย นะครับเปลี่ยนนะครับตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแซมยังนำหน้าอยู่ระหว่างแซมกับตีดนะครับดูนะครับเพิ่งได้หนึ่งรอบสนามเองนะครับตามมาด้วยน้องกอล์ฟ นะครับรุ่นนี้ไม่ใช่ว่าเจ็ดเจ็ดรอบสนามหรือเปล่านะครับตอนนี้อ้าวแซมนะครับแซมยังนำอยู่แหละตีขึ้นได้หรือเปล่าครับแซงโดดมาหรือเปล่ายังไม่ได้นะครับกอล์ฟตามมา ตามมานะครับตอนนี้เริ่มเกาะกลุ่มกันแล้วแยกเป็นสองพักสองพวกแล้วตี ตีตั้นนะครับตีตั้นโอ้โหยังอยู่ที่แซม นะครับแซมกับตีดูดีๆนะครับดู ดูยาวๆดูดูกันนะครับตอนนี้ เอาละโอเคตอนนี้ตำแหน่งไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับส่วนในกลุ่มที่สองนี้หมายเลข หกพัน หมายเลขสิบเจ็ดแล้วก็
หมายเลขสิบนำอยู่นะครับลายบีมาโดย
น้องแซมนะครับ
พี่ชายน้องเหนือนะฮะนำอยู่
พี่ชายน้องเหนือเอง แต่ชื่อจริงๆคือวัชระสารงาม มีเหตุดลบันดาลให้แต่งใช้ชื่อวัชระนะครับเพราะว่าพ่อเขาเป็นนักแข่งเก่านะครับตอนนั้นวัชระประจันมูลมาแข่งที่จังหวัดสุรินทร์ บังเอิญนะครับ แปดออกมาพอดีอ้าวน้องกอฟว่าไงน้องกอฟ ลุกไหวหรือเปล่าครับน้องกอฟลูกนี้ลื่นทรายไปนะครับไม่เป็นไรนะครับน้องกอฟ ตอนนี้นะครับตีด้วยนะครับตีจะแซงตีเสียบเข้าวงในได้ก่อนแล้วแซมอันดับสองโอ้โหตอนนี้ตำแหน่งนี้ไม่การเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับตีสีขอมาด้วยแซมกับโพและตั้น tatoom ส่วนหมายเลขหกพันนี้จุบุรีรัมย์นะครับน้องกอล์ฟตำแหน่งเปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังจากที่ล้มใน ในแบงค์ตรงกลางสนามตอนนี้ครับอยู่กันขับเคี่ยวกัน รู้สึกว่าออสหมายเลขสิบเจ็ดนี้เรี่ยวแรงจะเริ่มหมดลงไปแล้วรถมันแรงเท่ากันแต่คนมันไม่แรงไม่เท่ากันอ้าวว่าไงตั้นครับเสียจังหวะไปนิดนึงแต่ยังตำแหน่งยังอยู่เหมือนเดิมอ้าวดูนะครับเราหมายเลขแปดสามเจ็ดกับหมายเลขหกพันน้องกอล์ฟชี้ขึ้นไปก่อนโอ้โห อ้าวมาแล้วยี่สิบสองมาแล้วยี่สิบสอง
อ้าว เฮ้ยระวังระวัง
มาแล้วยี่สิบสองเป็นอะไรโอ้ยลืมเติมน้ำมันหรือเปล่า โอ้
ไม่ทราบว่าโซ่ตกหรือเปล่าครับ
นี่แหละเขาถึงบอกว่าดูกันยาวๆ ไอ้ล้อมันกลมก็จริงแต่คนแรงคนกับรถนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับวัยรุ่นเซ็งเลย
เหลือรอบสุดท้ายด้วยนะครับ
เอานะครับเจ้าเจ็ดรอบสนามนะครับ เจ็ดรอบนะครับเออตอนนี้เหลือรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหตอนนี้แซมนะครับ เราเรียกว่าโชคดีไปเขาน้องแซมอ้าวล้มอีกแล้วหมายเลขสามร้อยอ่ะช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อยออกตัวไปแล้วได้ได้ได้ยังยังดีนะครับที่รถยังไม่ดับ อ่าตอนนี้นะครับน้อง น้องก๊อฟตามมาขึ้นอันดับสามพี่แซมอันดับหนึ่ง ตั้นอันดับสองแปดสามเจ็ดมาแล้วน้องก๊อฟ ตามด้วยหมายเลขหกพัน โอ้โห ไม่เคยคิด นะครับไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น โอ้ โอ้ เสียดายจริงๆครับตำแหน่งไม่กันแปลงเอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้สบายใจแล้ว ระหว่างหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบห้า ส่วนแปดสามเจ็ดก็ทิ้งห่างถูกทิ้งห่างด้วยหมายเลขสิบห้า โอ้เขาถึงบอกนะครับว่า นะครับมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาของแบบนี้เข้าเส้นชัยไปแล้วหมายเลขสิบนะครับขอเสียงปรบมือให้วัชระสารงาม พี่ชายน้องเหนือแล้วก็หมายเลขสิบห้าจามิกรทรงพระ แปดสามเจ็ด